Happy
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
ขอพ รกับฟ้าให้เราสองคนนั้นได้มาเจอกัน
Happy birthday you
ขอให้รักฉันนั้นอยู่กับเธอไปจนชั่วนิรันดร์เธอเหมือนนางฟ้าที่หล่นลงมาจากแดนไกล
ของขวัญแม่ซื้อให้เอ็มเจ ขอบคุณครับก่อนลูก
แม่ยัง
จุ๊บก่อน
เธอรู้บ้างไหมว่าเธอน่ะทำฉันสั่นไหว
จุ๊บ เออ
อยากจะบอกกับเธอว่าฉันรักเธอมากมาย
แกดู
บางทีก็รักเธอมากไป
แกะดูสิลูก
แต่มันเรื่องจริงฉันยอมให้เธอทั้งใจ
แกะเลย
ที่พูดขนาดนี้เพราะไม่อยากให้เธอหายไป และขอสัญญากับเธอว่าฉันจะรักเธอตลอดไปสัญญาให้ฟ้าผ่า
เฮ้ยกล่องพัสดุอะไรอ่ะ
เอ้ย กล่องวัสดุอะไรอ่ะ
มาม่าแกะแกะหน่อย
หนูอยากรู้
เออมาม่าถ่ายคลิปไว้หน่อย
กล่องใหญ่ด้วย
วัยรุ่นอเมริกายังไม่ตื่นเลย
โอ้โห
ครับ
ขอบคุณค่ะ ดีใจไหม
ดีใจมากเอ้ยเอ้ยไปรูปสองไหมเฮ้ย อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
กล่องอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เปิ้นแกะอีกก็นะ
เฮ้ย
กล่องเสือเองเหรอ
ติดดีแท้ แต่ของเสือ
แม่นี่เอากล่องเสือเลยเหรอ
แม่จะเอากล่องเสือมาทำไม ตัด ตัด
กล่องเสือนะแม่
โอ้โหเป็นรูปเสืออุ้ย
มีรูปเสือแม่
แล้วก็แกะ
เดี๋ยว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 
ติดดีแท้บุ
เดี๋ยวเฮ็ดเฮ็ดมาม่าเฮ็ดให้
หนูก็ช่วยอยู่นะครับ อุ้ยเทปนี้แกะยากมาหมาก็ลืมเทปนี้ด้วย
ติดกล้องเขานี่เปิ้นอ้ายว่ามันสิแห้ง
ค่ะ เดี๋ยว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 นี่มือเดียว
อืมๆเดี๋ยวนะ
เขา
รีบรีบรีบแกะของขวัญเดี๋ยวมันจะหมดเวลาก่อน
แป๊บนึง ปรับกล้องก่อน
โอ้แกะแกะของขวัญมันจะหมดเวลาก่อน
เอา
จบ
โอ้ยโอ้ยตุ๊กตานี่ตุ๊กตาตัวนี้น่ารักจริง
โอ้ สีสวยมาก
แม่ ขอบคุณครับอืม
มีหลายสีมากเลยแม่
เขาเรียกอะไรเนี่ย แคร์อะไร แคร์อะไร
แต่
โอ้แล้วบิดแบร์
ไม่ใช่ ไม่ใช่เลบีอ้าวใช่ใช่ใช่
เฮ้ยแล้วบิด
เลบีตึงตัวนี้เหรอ
เอาดึงดึงดึง
เอ๊ะ
อุ๊ย
ว้า
ว้าว
ว
เอากลับบ้านมัน้ออก
โอ ไม่ต้องแกะเราเอาไว้นั่นแหละ
ทำไม
จะได้ใหม่ตลอด ดีใจไหมลูก
แหม
ดีใจ
เอาแล้วน้องเลบิกตัวน้อยล่ะหนูก็ต้องรักน้องด้วยนะ
ได้ครับ เอ้ย ตัวนั้นก็มี
ครับ
ไม่เอาดีกว่า
ว้าว
ลูก
เอาหอดว่าเอาอีเปอร์เวอร์กูเลยบันเอาตุ๊กตาจับฉลาก
รักบ๊ายบาย
ป้าดรักทุกตัวเลย